เงินบาทแตะ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ อ่อนค่าสุดรอบ สิบหก ปี วันที่ ยี่สิบหก กันยายน นางสาวกาญจนาโชคไพศาลศิลป์ ผู้บริหารงานวิจัย ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเปิดเผยว่าเงินบาทอ่อนค่าไปที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งเป็นระดับอ่อนค่าสุดในรอบ สิบหก ปี ในช่วงเช้าวันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ และยังคงเป็นทิศทางที่อ่อนค่าต่อเนื่องจากระดับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาท เงินหยวน รวมถึงสกุลเงินเอเชียและสกุลเงินหลักอื่นๆยังคงอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ เงินดอลลาร์ยังคงแข็งค่าขึ้นตามการพุ่งขึ้นของ bond yield สหรัฐ รับการคาดการณ์เรื่องแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายการเงินอย่างต่อเนื่องของเฟด ซึ่งตลาดกำลังประเมินว่าเฟดมีแนวโน้มปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนพฤศจิกายน นอกจากนี้ค่ะ การร่วงลงอย่างหนักของเงินปอนด์จากความกังวลในเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของอังกฤษก็เป็นแรงหนุนของเงินดอลลาร์เพิ่มเติมด้วยเช่นกัน สำหรับกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทในวันนี้คาดว่าอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง สามสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ตัวเลขส่งออกเดือนสิงหาคมของไทย รวมถึงกระแสเงินทุนต่างชาติ และสถานการณ์ค่าเงินในภูมิภาค ขณะที่ตลาดยังคงรอติดตามผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.โดยเฉพาะเรื่องดอกเบี้ยและมุมมองต่อสถานการณ์เงินบาทในช่วงกลางสัปดาห์อย่างใกล้ชิดค่ะ